พี่ก็แค่อยากจะบอกวิว่า ถ้าวิอยากจะหาคนที่ไว้ใจได้ ไว้ระบายสิ่งที่วิไม่สบายใจ วิบอกวิเล่ากับพี่ได้เลยนะเพราะพี่คือคนที่วิไว้ใจได้มากที่สุด
พี่จีกล้าพูดได้ยังไง ว่าพี่จีคือคนที่วิไว้ใจได้มากที่สุด
วิวิ
ถ้าพี่จีเป็นคนที่วิไว้ใจได้จริง ยี่สิบปีที่ผ่านมา เราคงจะเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากกว่านี้ พี่จีรู้ไหม ในชีวิตของวิเนี่ย โดนคนหักหลังมานับครั้งไม่ถ้วน แต่วิก็ทนได้ แต่พี่จี พี่สาวคนเดียวของวิ พี่จีทำกับวิแบบนี้ได้ยังไงวิคิดไม่ออกจริงๆ
วิ พี่ไม่เคยหักหลังวินะ
เหรอ ในเมื่อพี่จีก็รู้อยู่แล้วว่าวิรักพี่ทิน พี่จีแย่งเขาไปจากวิทำไม
พี่ทินเขาไม่เคยชอบวิ ที่เขารู้สึกสนิทกับวิเพราะเขาเห็นว่าวิเป็นน้องสาวแล้ววิก็เป็นน้องสาวพี่
ไม่จริงอะ พี่จีเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริง แต่พี่จีรู้อะไรไหม วิไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว ที่วันนั้นพี่ทินเลือกที่จะแต่งงานกับพี่จี เพราะถ้าให้วิต้องไปใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบพวกพี่ วิคงทนไม่ได้ พี่จีรู้ไหม ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา วิพยายามทำให้ครอบครัวของวิ ไปได้ไกลที่สุดแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุด งานวันเกิดของวิที่ผ่านมา รู้ไหม ใครที่วิอยากให้มางานวิมากที่สุด พี่จีไง วิถึงได้ส่งการ์ดเชิญไปให้พี่ วิอยากให้พวกพี่มาเห็น ว่าหลังจากที่พวกพี่ทรยศวิไปแล้ว ชีวิตของวิมันสูงส่งขึ้นมากแค่ไหน วิจะไม่มีทางลงไปใช้ชีวิตอย่างตกต่ำอย่างพวกพี่เด็ดขาด
พี่รู้ ว่าวิโกรธ วิเกลียดพี่มากขนาดไหน แต่พี่ก็ดีใจนะ ที่วิเชิญพี่มางานวันนั้น ทั้งที่พี่ทินและยายทันทีก็เตือนพี่ว่าอย่ามาเลย แต่นั้นมันเป็นโอกาสเดียว ที่พี่จะได้กอดน้องสาวของพี่คนที่พี่รักมากที่สุด วิจะโกรธจะเกลียดพี่ยังไง พี่ก็ยอม
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการ อยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่ผ่านมาไม่มีความหมาย